โค้ชโอ๊คครับ
ครับ
เอ่อช่วยวิเคราะห์หุ้นสองตัวหน่อยครับ
เอาละ
จัดให้หน่อยครับ ตอนนี้ขี้เกียจฟัง mindset ครับ ซื้อขายเลยดีกว่า เอาเลย
ตัวไหนฮะ
เอ่อขอดูแฟนซีกับไดเมทหน่อยครับ
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยตัวสองผมชอบมาก เมื่อวานผมได้ตังค์มา เอาไดเมทก่อนนะ พอดีผมตามตัวนี้อยู่
เออถ้ามองแบบผ่านแค่หน้า ticker คือว่า volume สะสมช่วงอาทิตย์ก่อนเหมือนกัน
ใช่
ต้องดูข้างล่างเนี่ย ใครเคยดูข้างล่างตรงนี้บ้าง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยดูได้ว่า volume สะสมตรงช่วงราคาไหนข้างล่างสุดเลย
ผมจะบอกว่าหุ้นที่ไม่เคยมี big white มาก่อน แล้วอยู่ดีมีตู้มแบบนี้เข้า list ไปเลย มีคนถามสแกนหุ้น ตัวนี้แหละผมเข้าสแกน ผม list ในใจผมตลอดเลย ผมยอมรับว่าภาพนี้ผมไม่เข้า ticker ผมดูแค่นี้จริง volume กับ price ผมบอกผมไม่เข้าทำไม ผมรู้ cut loss ต่ำแต่ผมบอกเลยผมไม่เข้า เพราะต่อให้มันเด้งขึ้นมันก็ลงต่อได้ แต่พอมาแท่งที่สองแท่งนี้ผมยอมรับผมไม่ทัน วันนั้นมันวิ่งผ่านหน้าผมไปเลยอะตุ้ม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 ผมไม่ทัน ผมไม่เข้าเลยนะ ผมถือว่าถ้าผมเข้าแถวนี้ ทุนผมสูงถูกต้อง ไม่ใช่หน้าไม้ผม ผมไม่เคยเข้าหุ้นแบบนี้ ผมเข้ามาในช่วงของเซ็ตกำลังลงไม่ work ถ้าได้ถือว่าเก่งมาก แต่สำหรับผมไม่ work ผมบอกเลย
อ๋อ ถ้าเป็นเจนซื้อนะ stop loss สั้นมาก
อ่า ถึงบอกไงว่ามันจะมีแต่ละคนอยู่ แต่พอมันลงมาแบบนี้ วันที่มันลงแถวๆนี้ เห็นไส้นี้ป่ะครับ ทำไมมันไม่ลงอ่ะ ผมบอกเพื่อนผมเลย ในห้องผมนะ ผมพิมพ์บอกห้องผมตลอด ดูไดเมทไว้ ดูไดเมทไว้ มันก็วิ่งมาที่ผมไม่อยู่เหมือนเดิม เผอิญเมื่อวานแท่งเนี้ย ผมอยู่ ผมซัดไดเมทไปที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ตอนแรกผมจะหวดขวาที่ เจ็ดจุดห้า ด้วยซ้ำ เจ็ดจุดหก ผมหวดไม่ทัน ช่องเลยมีประมาณพันห้าพันเองมึง เก็บเยอะไม่ได้ด้วยอ่ะ
บิดซ้ายขวามีหลักพันสามหมื่นสองพันหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่ ใช่ไหม ใช่ผมซื้อมากไม่ได้ด้วย ผมก็เลยซื้อปุ๊บ
เล่นลำบาก
แล้วมันก็วิ่งขึ้นไป แปดจุดสี่ มั้ง แปดจุดสอง สาม สี่ จำไม่ได้ แล้วมันก็ย่อลงมา แล้วผมก็ขาย ขายได้กำไร สองสาม ช่อง แต่ผมบอกเลยว่าไดเมทมาแล้ว
อยากได้แถวประมาณ เจ็ดจุดห้า
ถ้าเอาพูดจริงๆนะ
วันนี้นะ
ถ้าจบในวันนี้ผมไม่รู้จะซื้อขายหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผมแล้วผมมั่นใจอ่ะผมซื้อไดเม็ดค้างไว้ ส่วนตัวผมนะ ผมรู้ว่ายังไงก็เล่น
ใช่
ลากรูปตัว N เนี่ย ดึงขึ้นโรยลง ดึงขึ้นโรยลง ไล่ผู้เล่นรายวันออกให้หมด
เราเข้าขายเชียร์หุ้นเปล่าวะ
เออว่ะ พูดไปสักไกลเลย แต่ตัวนี้ผม
แต่ แต่ทรงสวยจริงๆ
ผมชอบอย่างเงี้ยผมชอบ
เพราะว่าเจนสาย
ถ้าขึ้นมาสองสามรอบ
volume ก็เฮ้ยสวยว่ะเก็บตลอดเอออะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ถ้าเข้าอยู่ก็ เฮ้ยบิ๊กพี่
เฮ้ยพี่เชียร์อยู่ได้ไดเมท
พี่เชียร์อยู่ แต่พี่ไม่มีของ
<laughs>
ดู time frame เล็กไหมนิดหนึ่งแล้วกัน เมื่อวานผมเข้าไปแถวๆเนี้ยเนี่ยที่ผมเข้าเนี่ย เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดหก ทุนผม มันล่ากไป แปดจุดสองศูนย์ เนี่ยเห็นเส้นนี้ป่ะ ผมขายไม่ทัน ผมพูดจริงๆ ไอ้ขายไม่ทันเนี่ยไอ้เพื่อนที่นั่งอยู่ในห้องอะจำไว้นะ เฮ้ย มาแล้ว พิมพ์ไลน์เฮ้ยแม่งกลับมาที่เดิม ไอ้ค่าไลน์อะแพงทุกรอบเลยอะกลับมาแต่สุดท้ายผม แต่สุดท้ายไดเมทผมได้กำไรมันแค่สองช่อง แล้วผมต้องออก เพราะตอนบ่ายผมต้องทำ present ผมบอกเพื่อนเลยว่าเฮ้ยต้องออกว่ะผมรู้มันเอา ตอนที่มันมาย่อตัวแถวเนี้ย มาพักตัวแท่งเนี้ย ผมรับหมดเลยนะ ผมรู้เกมยังไม่จบ ใช่ป่ะ เมื่อวานผมรับมาราคานี้ ผมรับรอบนึง ผมรับมาเลยบอกเกมยังไม่จบ ผมมั่นใจ แต่ซ้ำขาย
คุณผู้ชมครับและสัมมนาทางด้านในนะครับก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงก่อนดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าใครสนใจตัวไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ให้โค้ชวิเคราะห์ไปเลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้บิ๊กเองเนี่ยมีการซื้อขายเกิดขึ้นแล้วหรือยัง
มีแล้วครับ
กี่ครั้งครับ
ก็เยอะเหมือนกันครับ
ประมาณประมาณ
อ่าประมาณ
คุณผู้ชมตอนนี้ที่หน้าจอคือมีมีออเดอร์ค่อนข้างเยอะมากครับ
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
เยอะพอสมควรนะครับ
ครับประมาณ
เป็นเป็นการทยอยซื้อหรือ all in ไม้เดียวแล้วหวังผลเลย
เป็น all in ครับหวังผลเลย
เป็น all in เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หมายความว่าถ้าได้คือได้ถ้าพลาดคือพลาดเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วแล้วผลนะตอนนี้เป็นไงครับ
ก็บวกอยู่นิดนึงครับ
บวกอยู่นิดหนึ่ง
ครับผม
ยังบวกอยู่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสองคนก็เริ่มเริ่มหนาวแล้วถ้าตัวเองลบอยู่นี่ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับความกดดันในวันนี้ช่วงเช้าวันนี้คืออะไร
อืม
ตลาดหรือว่าตัวเราเองหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับคือเอ่อการบ้านที่เตรียมไว้เนี่ยคือที่ทำไว้จะเป็นไปทางด้านลบซะมากกว่า
ครับ
นะครับแต่ช่วงเช้าตลาดเปิดบวกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอนแรกซีเรียสมากครับว่า มันจะไม่มีตัวเล่น
อ๋อโอเค
ประมาณนี้ครับแล้วก็พอผ่านไปสักพักนึงเนี่ยโอ้โหคราวนี้ตลาดเข้าทางเลยครับ
เข้าทางเลยใช่ไหมคิดว่าได้อยู่นะครับ
ใช่ครับก็ คิดว่า
ขออนุญาตนะครับยกตัวอย่างหนึ่งออเดอร์ที่มีการซื้อขายเสร็จแล้ว
ได้ครับ ครับ
นะครับบิ๊กได้ทำการซื้อขายหุ้นที่ชื่อว่าแฟนซี
ครับผม
ทำไมถึงถึงซื้อซื้อซื้อขายตัวนี้ครับเกิดอะไรขึ้น
ก
ดูก็ราฟด้วยไหมครับ
เอ่อดูครับดูครับ จริงๆแฟนซีมีการเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วและก็คือมีสัญญาณสวยๆมา
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเอ่อ จังหวะช่วงเปิดบ่ายเนี่ยของแฟนซีสำหรับเมื่อวานนะครับมันมันค่อนข้างที่จะชัด
อืม
นะครับก็เลยคิดว่ายังไงเนี่ยถ้าเมื่อวานไม่เล่นคิดว่าวันนี้ต้องมีการเล่นแน่
อ๋อเรามีการทำการบ้านจะดูหุ้นเมื่อวานก่อนถ้าเมื่อวานหุ้นเล่นวันนี้มันก็น่าจะเล่นต่อ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคขอให้บิ๊กโชคดีในช่วงบ่ายครับ
ประมาณนี้ ครับผมขอบคุณมากครับ
ตอนนี้มาถึงกับอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับพี่แป้นปิยมาศ
เห็นไฟวงไหม
พี่แป้นปิยมาศตอนนี้พี่แป้นปิยมาศเริ่มตีฟิโบนัชชีเป็นแล้ว <laughs> จากที่แบบดู trend line ยังไม่ค่อยถูก
ใช่ค่ะ
วันนี้ Technical Analysis ได้ช่วยอะไรบ้าง
อ่าช่วยดูแนวโน้มดูเทรนแต่ว่า ด้วยความที่หุ้นที่เราดู เมื่อวานมันมีการเล่นแล้ววันนี้มันเกิดอาการ sideway
อ๋อ
แล้วเราก็ all in ไปแล้วเราก็ ยัง ยังชั่งใจเรื่องการในในจุด cut เพราะว่ามัน คือกราฟมันมัน ค่อนข้างดูยากเพราะว่า volume มันน้อยในตัวเล่น
อืมอืมอืม
แล้วก็คือโดยโดยโดยทรงทั่วไปถ้าดูกราฟตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ต้องราคามันต้องดีดแรง
อ๋อแต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นไปตามแผน
ไม่ได้ตามแผน
ได้ซื้อขายบ้างยัง
ซื้อแล้วค่ะ
โดนหรือได้
โดน
ตอนนี้ยังโดนอยู่นะครับโดนไม่ได้ต้องบอกจำนวนนะโดนมากหรือโดนน้อย
ถือว่าในระดับที่รับได้
ในระดับที่รับได้แล้วบ่ายนี้จะแก้เกมไงครับเมื่อกี้เมื่อกี้บิ๊กเขาบอกมาว่าเขาได้นะ
อือฮึ
กดดันไหม
ก็ไม่ได้กดดันนะคะเพราะว่า คืออย่างเงี้ยคือใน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 สภาพทั่วไปที่ได้ที่เป็นรองอยู่แล้วเนี่ย เราไม่ได้กดดันอะไรก็คือได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เพียงแต่ว่าตัวที่เราเล่นน่ะความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ
อ๋อโอเค
อ่ะ
เวลาเวลาพี่แป้นเล่นเนี่ย all in ไหมครับ
เอาอินทุกไม้
all in ทุกไม้แสดงว่าถ้าเข้าต้องเข้าด้วยความมั่นใจถ้าไม่มั่นใจคือไม่เข้าเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วทีนี้ด้วยความที่ ปกติเนี่ย คือการสไตล์การการเทรดทั่วไปของเราเนี่ย มันจะเป็นประมาณ คือถ้าเทรดปกติเนี่ยอาจจะไม่ไม่อาจจะไม่มีความเสี่ยงขนาดนี้แต่ถ้าเทรดแข่งเนี่ยยิ่งวันสุดท้ายอย่างเงี้ยคือมันต้องวัดอะค่ะ
อืม
ได้ก็คือได้
อืม
ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
ถ้าถ้าจะได้ขอชนะแต่ถ้าแพ้ก็แพ้ไปเลยไม่ว่ากัน
คือ ใช่ใช่ก็คือเราไม่มีไม่มีทางที่จะต้องมานั่ง
มานั่งกักทีละอันนะ
ใช่มันไม่มีประโยชน์ใช่เพราะมันเป็นนัดสุดท้ายแล้ว
ไม่ความจำเป็น ครับ โอเคและนี่คือสไตล์ของคุณแป้นปิยมาศนะครับกล้าได้กล้าเสียเต็มที่อีกคนหนึ่งครับสำหรับเจนะครับสวัสดีครับเจเป็นไงบ้างได้มีการ
ค่ะ ค่ะ
take action บ้างหรือยังเมื่อเช้า
มีแล้วครับ
ซื้อไปแล้วกี่ออเดอร์ครับ
สองออเดอร์ครับ
สองออเดอร์เข้าแบบไหนทยอยเข้าหรือ all in
all in ทั้งสองไม้เลยครับ
all in สองไม้ด้วย product
อ่ามี Warrant ตัวหนึ่งแล้วก็ ดี ดับเบิลยู ตัวหนึ่งครับ
โอ้โห ทั้ง warrant แล้วก็ derivative warrant ด้วยนะครับ
ครับ
เสี่ยงไหมอะปกติเราบอกเล่น warrant กับ ดี ดับเบิลยู จะเสี่ยงนะ
บอกเลยครับว่าเสี่ยงมาก
เสี่ยงมาก
ใช่ครับเพราะว่า
โดนไหม โดนไหม
โดนครับ
โดนด้วย ทำไมอะทำไมทำไมถึงไปทำไมเลือกเล่น
<laughs> ต้อง
ดี ดับเบิลยู
จริงๆต้องบอกก่อนนะว่าสถานะผมก่อนแข่งวันเนี้ยผมตามที่หนึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ
ซึ่งซึ่งต้องเยอะมากนะ
ซึ่งต้องเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เล่นวันเนี้ยผมต้องเลือกเฉพาะตัวที่
ครับ
gearing เยอะๆอ่า
อ๋อ
โดยจริงๆอะผมทำการบ้านมานะประมาณสามสี่
ครับ
ตัว
อืม
แล้วมันมีช่วงระหว่างตัดสินใจอยู่สองตัว
อืม
ปรากฏว่าผมไปเลือกตัวหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งอะผมรู้สึกว่าที่หนึ่งเขาต้องเข้า
อืม อ๋อ เรามองเรามองคู่แข่งด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผลคือ <laughs> โดนใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับอีกตัวหนึ่งปลายแทนอะไรอย่างเงี้ย
เราเราไปเราคือเราไปผิดพลาดตรงไหนไหมเหมือนเราไป concern หรือว่าไปกังวลกับคู่แข่งมากเกินไปหรือเปล่าทั้งที่จะโฟกัสกับกับ
ใช่ ใช่ ต้องบอกว่าอันนี้จริงๆวันนี้ผมมองว่ามันเป็นเกมนะสำหรับผมซึ่ง
อืม
ถ้าอย่างที่คล้ายๆพี่แป้นอะถ้ามันไม่ได้ก็คือ วัดไปเลย
อืม
ในกรณีอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมตามอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับผมไปเจอหุ้นตัวนั้นนะที่ผมบอกอะ
อืม
มันขึ้นไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อให้มันลิ่งวันนี้นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าผมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะได้แค่ประมาณ
อืม
สิบเก้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ตามเขาไม่ทันอยู่ดี
อืม อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยอันนั้นเป็นในเรื่องของกลยุทธ์แล้ว
ม โอเค
ผมจะต้องต้องต้องเปลี่ยนตัว
โอเค
ประมาณนี้ครับ
โอเค แสดงว่าตอนนี้ถือว่าทั้งคุณแป้นเองแล้วก็ในตัวของเจเองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ากึ่งกึ่ง
ครับ
bet นิดนึง
ใช่ครับ
คือท้าชนไปเลย
ถูกครับ
แพ้คือแพ้ ถ้าชนะขอชนะขาด
ใช่ครับ
และนี่คือมุมมองนะครับของเทรดเดอร์ทั้ง สาม คน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับว่าภาคบ่ายจะเป็นยังไง เพราะนี่คือไฮไลท์สุดท้ายในการตัดสินแชมป์ของรายการ Super Trader Thailand ในซีซั่นหนึ่งครับ